สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเกม Midas Fortune นะครับ ทุน สองหมื่น นะ มาหมุนกัน จะหมุน หมุนละสองร้อยนะ จัดไป สามสิบหมุน เทอร์โบ เปิดเทอร์โบด้วยครับ เพื่อความไว ขอให้เข้า feature ไวๆนะ อุ้ย ได้อยู่ อุ้ย คูณหก เฮ้ย เจ็ดพันห้า โอ้ตัวแพงลง ราชาลงคูณเก้าอีก เฮ้ย โอ้ยรางวัลไม่กะข้างนอก เจ็ดพันเก้า โอ้ดีมากครับ มา ไป สวย เฮ้ย เข็มหน่วงนิดนึงนะครับ เวลาที่อัดอยู่นี่ คนเล่นค่อนข้างเยอะนะ สวย คูณสี่ พันห้า โคตรเยอะ เฮ้ย วาย อุ้ย ของแพง อุ้ย คูณเก้า อุ้ย หกพันสาม โคตรดี เฮ้ย รางวัลไม่ไก่อีกแล้ว โอ้ย เฮ้ย โห ตอนนี้อาการใช้ได้มากเลยนะ ผมเพิ่มหมุนละสี่ร้อยเลยว่ะ จัดไปพันหมุนเทอร์โบ ขอให้เข้า feature ครับ เฮ้ย เข้าแล้ว พูดปุ๊บเข้าปั๊บ มา โอ้ย ดวงก็ดี เข้าตอนที่อัพพอดีด้วยนะ ตั้งอย่างนี้ อัพถูกเวลา แต่ถ้าข้างนอกมันไม่แตกดีผมก็ไม่กล้าอัพนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นช่วง โอ้โห โชคดีสุดๆ คูณห้าแล้ว มา สวยอยู่ คูณเจ็ด เฮ้ย หมุนเพิ่ม หมุนเพิ่ม มาดิ ไม่มา ไม่มา ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ได้มาสี่พันสาม เฮ้ย สองตัวได้สี่หมุนนี่หว่า โอ้ย ลืมลืม <laughs> ดีดี เฮ้ย ขอสองตัวเรื่อยๆเลยได้ไหม scatter ไม่ เฮ้ย ดีของแพง เฮ้ย หนักอยู่ โอ้โห เจ็ดพันยี่สิบ มา เราหมุนเข้าเองนะ ตอนนี้ยังถือว่าเป็นโบนัสที่จ่ายไม่ค่อยเยอะมากนะ ถ้าหมุนเข้าเองนี่ ยังไงก็คือกำไรอ่ะ เอาหมดครับ หมื่นกว่าบาท เฮ้ย ต่อเนื่อง สวย คูณสิบห้า หมุนสุดท้าย วาย อืมได้แก้วแก้วเยอะ โอ้หนักเจ็ดพันสอง โอเค ยังไม่มีก้อนโตนะแต่ว่า ไม่เลวร้ายนะครับสองหมื่นเอาครับ โอ้ตอนนี้มีห้าหมื่นแล้วอะ อัพราคาหมุนไหม หมูพันหนึ่งเยอะไป เอาสักหกร้อยหกร้อยแล้วกันมา หกร้อยไปพันหมุน หกร้อย ขอเข้าโบนัสอีกครั้งนะ กลัวจะไม่เข้าดิโหพอหกร้อยแล้วดูดยับเลยว่ะ คิดผิดปะวะ คิดผิดเปล่า เฮ้ย ต่อเนื่อง อือหือ ดูดจริง โอเคขึ้นมาบ้าง สวย โอ้ยอย่างเงี้ยดีคูณเจ็ดด้วยอู้ยหมื่นห้าคนหนักโอ้ข้างนอกแม่งมาดีกว่าโบนัสอีกอะ คูณสิบหมื่นสอง โอ้ของแพง โอ้คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง เฮ้ยสองหมื่นเจ็ด เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเข้าด้วยดิคนได้ห้าหมื่นหกแล้วอะ โอ้ยแต่โบนัสไม่เข้า โอ้มาแล้วครับ super mega แน่นอน super mega ห้าหมื่นหกควรจะหนีนะ ลองหมุนพันดิ พันแม่งเลย เฮ้ยสามสิบทีพอ มา ต้องต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะถ้าแม่งดูดตอนพันนี่ ไอที่หามาทั้งหมดนี่หายได้เลยนะอุ้ยดีคูณแปดอุ้ยห้าหมื่น เฮ้ยอัพถูกเวลาจริง มา โอ้ไม่มา ไม่เป็นไร super mega ห้าหมื่นห้าสิบ อุ้ยมาโคตรดี โอเคมีเป้าหมายแล้วครับลงไปไม่ต่ำกว่าแสนหนึ่ง ถ้าเข้าโบนัสรอบหนึ่งออกเลยนะ ถือว่าดีครับอุ้ยอุ้ยคุณผู้หญิงอุ้ยเจ็ด อุ้ยหนัก อุ้ย มีแต่ของแพงลงนะงั้นน่ะ อุ้ย แก้ว องุ่นทอง คูณสิบสาม โคตรหนัก ห้าหมื่นสามแปดร้อยห้าสิบ เฮ้ย super mega มาดีจริงว่ะ โอ้ยหนีไม่ได้ครับอย่างนี้ สวยคุณผู้หญิงแล้วคูณหก สองหมื่นแปด คุณไว้อย่างเยอะ แก้ว อุ้ยสี่หมื่น โอ้โหเจ็ดหมื่นสองหนักสุดๆ โอ้โห เข้าเกมนี้มาหลายรอบนะเพิ่งจะมาโอ้โหหนักๆช่วงนี้ครับ นานๆทีจะเป็นงี้ ลงไปไม่ต่ำกว่าสองแสนต้องหมายใหม่ สวย คูณเก้า สวย มาอีกตัวหนึ่งต้องมาแล้ว ต้อง อืม ไม่มา ไม่เป็นไร เก้าหมื่นหนึ่งร้อยโคตรหนัก เฮ้ย ผมว่านะ โบนัสอาจจะ อุ้ย สองตัว อาจจะไม่เข้าแล้วนะ อ่า ลงไปไม่ต่ำกว่าสามแสนอ่ะ ไปสามสิบหมุนน่าจะได้อยู่ ดูด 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 อ่า จ่ายเกิน ไม่ โอ้ยสองตัว อืม โอ้ย ต้องหนีแล้วนะ ได้แค่ห้าหมุน หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีสุดท้าย เฮ้ย อุ้ย โอ้โห นึกว่าจะเข้า โอ้โห ไม่เป็นไรครับ <laughs> ทุนสองหมื่นบ้านเป็นสามแสนนะ โอ้ย โชคลาภแห่งไมดัส โอ้โห สุดยอดมาก ฝากคอมเมนต์ ฝากไลค์ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ